สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว การเชื่อมกล้อง 4G แอป Smaint ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องใช้ไขควงนะคะ ไขน็อตที่ตัวกล้องนะคะ เพื่อที่จะใส่ซิมเน็ตเข้าไปที่กล้องค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใส่ซิมเน็ตนะคะ เข้าไปที่ตัวกล้องได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องใส่ซิมค่ะ นำซิมเน็ตนะคะที่มีความเร็วนะคะ ใส่เข้าไปที่ตัวกล้องนะคะ จากนั้นกดเข้าไปที่กล้องเพื่อให้กล้องล็อกซิมนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝาที่กล้องค่ะ แล้วก็หมุนน็อตเข้ากล้องนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องใส่ SD card ค่ะ ถ้าเราใส่ SD card นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเปิดฝายางนะคะ แล้วก็นำเมมการ์ดที่เราเตรียมนะคะ ใส่เข้าไปที่ตัวกล้องได้เลยค่ะ หากเราทำการใส่เมมการ์ดไม่เข้ากล้องนะคะ เราสามารถพลิกนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวกล้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้กล้องล็อกเมมการ์ดนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเสียบปลั๊กไฟที่ตัวกล้องนะคะ หลังจากเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราโหลดแอป Smaint ค่ะ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ ให้เราลงทะเบียนผู้ใช้ใหม่นะคะ ลงทะเบียนผ่านอีเมลค่ะ ช่องแรกกรอกอีเมลของเรา ช่อง 2 นะคะ รับรหัสผ่านจากอีเมลของเรานะคะ ช่อง 3 นะคะ ให้เราใส่รหัสผ่าน ตั้งค่ารหัสผ่านค่ะ เช่น A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ 16 ตัวค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ให้เรากดติ๊กถูกด้วยนะคะ ตรงฝั่งซ้ายมือล่างนะคะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ กรณีที่เราลงทะเบียนแล้วนะคะ ให้เรากรอกอีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เราลงทะเบียนนะคะ นี่ค่ะ กดเข้าสู่ระบบนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เรากดขั้นตอนต่อไปค่ะ กดอนุญาตใช้แอปนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดรีเซ็ตที่ตัวกล้องค่ะ ปุ่มกดรีเซ็ตนะคะ ส่วนใหญ่ของตัวกล้องจะอยู่ตรงข้างช่องใส่ SD card นะคะ กล้องทุกรุ่นนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงข้างช่องใส่ SD card ให้เรากดรีเซ็ตกล้องนะคะ ค้างไว้ 5-10 วินาทีค่ะ
恢复出厂设置。网络连接中，连接成功，欢迎使用。
จากนั้นนะคะ กดไปที่ขวามือบนค่ะ แล้วก็เลือกเชื่อมอุปกรณ์ 4G ค่ะ กดตรง QR code นะคะ ตรงนี้ให้เรากดอนุญาตใช้แอปด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสแกน QR code ที่ตัวกล้องค่ะ นำมือถือนะคะ ยกขึ้นมาสแกนที่ตัวกล้องได้เลยค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะจะขึ้นให้เราตั้งค่ารหัสผ่านนะคะ เราจะตั้งค่ารหัสผ่านที่เราสามารถจำได้ง่ายนะคะ เช่น A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ 16 ตัวค่ะ ทั้ง 2 ช่องเลยนะคะโอเคค่ะ อันนี้ก็เชื่อมต่อกล้องได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฟังก์ชันของแอปนี้นะคะ มีฟังก์ชันลูกเล่นเยอะมากเลยค่ะ ทั้งระบบไมค์นะคะ ลำโพงไมค์นะคะ แล้วก็เป็น Full HD ด้วยนะคะ สามารถหมุนกล้องนะคะ PTZ นะคะ เราสามารถหมุนกล้องซ้ายขวาไปมาขึ้นลงได้เลยค่ะสามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้สามารถมองเห็นภาพสีในที่มืดด้วยนะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการเป็นภาพสีนะคะ เราสามารถปิดนะคะ เปิดการใช้งานแบบอินฟราเรด สามารถมองเห็นเป็นภาพขาวดำนะคะ ในที่มืด
ฮัลโหล
นี่ค่ะ เราสามารถกดดูย้อนหลังนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถกดดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็มีระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ กล้อง 4G รุ่นนี้ นี่ค่ะ ก็จะหมุนตามการเคลื่อนไหวนะคะ ถ้ามีการเคลื่อนไหวตรงหน้ากล้องนะคะตรงนี้เราสามารถปรับตั้งค่าการใช้งานหรือว่าฟังก์ชันต่างๆได้ที่แอปพลิเคชันของตัวกล้องได้เลยนะคะ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ